สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Pollitin นะคะ ขวดนี้เป็น Pollitin นะคะ เป็นสารอาหารสกัดนะคะ จากละอองเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็มีสารพฤกษเคมี สารอาหารที่เป็นจำเป็นต่อร่างกาย ประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 250 ชนิด กรดนิวคลีอิกที่มีส่วนช่วยในการกระตุ้นเซลล์ในร่างกายให้สร้างอินเตอร์เฟอรอนนะคะ เพื่อเสริมสร้างและดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ สารสกัดธรรมชาติคุณภาพสูงจากอณูละอองเกสรดอกไม้ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสารอาหารบำบัดนะคะ มีจำหน่ายไปมากกว่า 50 ประเทศ หรือใน 6 ทวีปทั่วโลกนะคะ ได้รับการการันตีว่าเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะคะ มีจำหน่ายในประเทศไทยมามากกว่า 20 ปีนะคะ Pollitin นะคะ เป็นสีเขียว มองเห็นเป็นภาพสีเขียวนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ลดอนุมูลอิสระในร่างกาย ป้องกันโรคมะเร็ง ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ ลดอาการอักเสบของต่อมลูกหมาก เบาหวาน ลดไขมันในเลือด บำรุงไต ป้องกันติดต่อเชื้อไวรัสบางชนิดนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซม ทดแทนร่างกายส่วนที่สึกหรอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องการป้องกันแล้วก็ต้องการสร้างร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ติดต่อผู้เชี่ยวชาญนะคะ 0 6 4 1 6 5 4 9 9 5 นะคะ Pollitin ของ Pollitin นะคะ แล้วพบกับตัวรีวิวตัวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ